ข้อ 387 อรรถกถากัสสปะสังยุตว่าบทว่าอธิกตวาความว่าทำตนให้มีประโยชน์ด้วยธรรมนั้น อีกอย่างหนึ่งทำธรรมนั้นให้มีประโยชน์ด้วยคิดว่าธรรมนี้เป็นประโยชน์แก่เรา บทว่ามนสิกตวาคือตั้งไว้ในจิตสองบทว่าสัพพเจตสาสมนาหริตวาความว่าไม่ปล่อยจิตให้ออกไปภายนอกแม้น้อยหนึ่งกำหนดด้วยจิตเป็นเครื่องกำหนดทั้งหมด บทว่าโอหิตโสโตคือตั้งโสตลงแล้วฎีกากัสสปะสังยุตนั้นว่าจิตเป็นเครื่องฟังตั้งแต่ต้นจนถึงที่สุด พระอัฏฐาจารย์ประสงค์ว่าใจทั้งปวง เหตุนั้นจึงกล่าวว่าจิตตสะโถกัมปิพหิคันตุงอเทนโตดังนี้ พระอัฏฐาจารย์ย่อมแสดงความตั้งมั่นด้วยคำว่าสัพพเจโตนั้น ข้อว่าสัพเพนะละสมนาหริตวาความว่ากำหนดธรรมเท่านั้นด้วยจิตเป็นเครื่องกำหนดทั้งปวง ซึ่งเป็นไปในระหว่างจำเดิมแต่เริ่มแรกจนถึงจบเทศนา บทว่าทปิตาโสโตความว่ามีโสตั้งลงในธรรม